ต่ายชุติมาออกมาเฉลยสถานะแล้วหลังถ่ายภาพติดแขนหนุ่มปริศนาในทริปหัวหิน งานนี้รู้เลยเป็นอะไรกัน ทำเอาชาวเน็ตต่างจับตากันอย่างหนัก หลังต่ายชุติมาอดีตภรรยาทิมพิธา ได้ออกมาโพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวกับชายหนุ่มปริศนาที่นั่งข้างกาย ในทริปทะเลหัวหินตอนกลางคืน ทำเอาแฟนๆรวมไปถึงชาวเน็ตต่างฮือฮากันเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อสังเกตดีๆด้านต่าย ได้ถ่ายภาพเดี่ยวแต่แอบมีติดชายเสื้อสีขาวของหนุ่มคนหนึ่ง อีกทั้งภาพต่อมา เธอก็ยังถ่ายภาพตัวเองพิงหลังหนุ่มคนดังกล่าวพร้อมกับเปิดด้านข้างของชายหนุ่มปริศนาแบบเบลอๆอีกด้วยจนชาวเน็ตหลายคนต่างสงสัยหนักว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นใครกันแน่ อีกทั้งยังแห่เปิดวาร์ปนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง อย่างเบนซ์อัตนินหรือเบนซ์อเลิร์อีกด้วย จับตา ต่ายชุติมาโพสต์ภาพนั่งข้างหนุ่มคนนี้ ชาวเน็ตแห่เปิดวาปรัวปรัวอีกแล้ว ต่ายชุติมาเจอเกรียนคีย์บอร์ดแซะแรงด้วยประโยคนี้อุ๊ยสะดุ้ง ต่ายชุติมาแชร์ประโยคเด็ดทำเอาแฟนๆกดไลค์รัว ต่ายชุติมาตอบแล้ว สถานะหนุ่มปริศนารุ่นน้อง ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเฉลยถึงประเด็นที่ชาวเน็ตต่างจับตาถึงหนุ่มข้างกายเอาไว้ว่า เป็นรุ่นน้องที่สนิทกันไม่ใช่คนที่คุยค่ะ ไม่ต้องทำตัวหลอกก็ได้มั้งอายุขนาดนี้ คือตอนนี้ก็มีเรื่องให้โฟกัสเยอะมีเรื่องลูกเรื่องงานอะไรอีกซึ่งรูปนั้นก็ไม่ใช่รูปคู่นะ มันแขนใครดูดีๆค่ะอย่าชมเพราะว่าเลื่อนไปรูปสองก็เห็นแล้วว่ารูปใคร ไม่ใช่คนพิเศษค่ะ ไม่มีคนพิเศษซึ่งที่เปิดวาปไปว่าเป็นเบนซ์อัตนินปล่อยเขาเปิดไปเขาก็ไม่ตกใจ ไม่ถึงกับต้องตั้งรับอะไรก็ปกติเหมือนเราไปกับเพื่อนเราก็ลง ก็ได้คุยกันค่ะ ไม่มีอะไรแค่โดนโยงรูป ตัวจริงไม่มีโสดค่ะ กับเบนซ์ก็ต้องไปถามเขาค่ะ เขาก็ไม่ได้จีบนะแล้วก็ไม่ใช่คนนั้น เพราะเบนซ์เกิด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่คนนั้นเกิด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนที่เคยเล่าให้ฟังที่เคยเป็นประเด็นแต่ไม่มีแล้วแล้ว หยุดคุยนานแล้วเพื่อนที่แขนติดในรูปก็คุยทุกวัน เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เบนด้วย คนในใจก็ไม่มีแต่ถามว่าอยากมีไหมอยากมีนะ เราก็เปิดใจนะ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสวยงาม เป็นสิ่งดีๆ เป็นพลังบวกในชีวิต แต่ถามว่ามีเข้ามาไหม ไม่มีเลยจริงๆ ถึงจะมีข่าวหรือไม่มีข่าวก็ไม่ค่อยมีคนจีบนะ น่าสงสารไหม ถามว่าชอบคนที่เข้ามาหาเราก่อนหรือเราเข้าไปหาก่อนไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่าเข้าใจกันไหม คลิกกันหรือเปล่ามากกว่า ถ้าถามสเปคก็เหมือนเดิมขาวตี๋อายุไม่เกี่ยว แต่ตอนนี้เริ่มกลัวเหมือนกันนะ เวลาเดินกับใครจะโดนจับโยงเป็นประเด็นไปหมด เหมือนบางทีเราไปกับเพื่อนก็เป็นประเด็น ไปกับพี่ชายตัวเองก็แฟนแล้วหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้สนใจค่ะ ถามว่ากังวลไหม มีข่าวความรักแล้ว พอน้องโตมาจะเห็น ไม่กังวล เพราะก็คุยกับลูกทุกเรื่อง แต่น้องก็จะห่วงคุณแม่นะ เขาคงยังไม่เข้าใจว่าแฟนคืออะไร เพียงแต่ว่าเขาห่วงคุณแม่อยู่แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งด่านค่ะ แต่ก่อนอื่นให้ผ่านเราให้ได้ก่อน